รีบแจ้งก่อนนะครับ
ครับ
นี่นะฮะ
รีบแจ้งก่อนสำหรับท่านที่อาจจะฟังเราอยู่ในรถนะครับแล้วกำลังจะเติมน้ำมันอย่าเพิ่งเติมไว้รอเติมพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่ตีห้าของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับน้ำมันจะลดราคาลงนะครับทั้งบางจากแล้วก็ปตทนะครับกลุ่มเบนซินทุกชนิดเลยนะครับลดหกสิบสตางค์ อี แปดสิบห้า ลดลิตรละสามสิบสตางค์ดีเซลเหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำให้ราคาน้ำมันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเบนซินเก้าสิบเอ็ดจะอยู่ที่ลิตรละสี่สิบสามบาทห้าสตางค์นะครับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า สามสิบเจ็ดบาทหกสิบสามสตางค์ต่อลิตรนะครับโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดลิตรละสามสิบห้าบาทสิบแปดสตางค์ อี ยี่สิบ ลิตรละสามสิบสี่บาทสิบแปดสตางค์นะครับ อี แปดสิบห้า ยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบแปดสตางค์ดีเซลเหมือนเดิมนะครับยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ฉะนั้นอย่าเพิ่งเติมเติมพรุ่งนี้นะครับ
อืม
น้ำมันลดราคานะครับ
ครับ
ก็วันนี้มีการประชุมกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนนะครับคุณไพจิตรศรีวรขานสสพรรคเพื่อไทยเป็นประธานเรื่องที่คุณสมศักดิ์พาสื่อมวลชนพานักวิชาการบางท่าน ไปดูงานที่ต่างประเทศกลับมาแล้วก็เงียบเลยนะฮะ
ครับ เงียบ
ครับ
วันนี้เขาก็มีการประชุมกันนะครับก็ไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปนะครับแต่เสร็จแล้วคุณบุญยอดสุขถิ่นไทยกรรมาธิการท่านหนึ่งก็ออกมาแถลงนะครับว่าการดูงานที่ต่างประเทศนั้นเป็นดำริของคุณสมศักดิ์ที่จะเดินทางไปอังกฤษตั้งแต่เดือนสิงหาคมใช้งบในส่วนของสำนักประธานสภาที่เหลืออยู่เจ็ดล้านบาทนะครับ แล้วก็กลับมานะครับไม่มีการเบิกค่าใช้จ่ายในส่วนของนางสาวพลอยไพลินเกียรติสุรนนท์ลูกสาวไม่มีนะฮะ
เออ
นางสาวนิชาภาสิริวัฒน์นางสาวณัฐกาภาสิริวัฒน์ผู้ติดตามนางสาวภูวนิดาคุณพริน ไม่มีเบิกสามคนนี้ออกค่าใช้จ่ายเองนะครับส่วนเรื่องค่าตั๋วเข้าชมฟุตบอลนั้นเบื้องต้นส่วนของสื่อมวลชนสิบสามคนทางบริษัทสยามสปอร์ตเป็นผู้ที่ดำเนินการให้คณะของนายสมศักดิ์รวมเก้าคนนั้นเจ้าหน้าที่ระบุว่านายสมศักดิ์เป็นผู้ออกปากขอซื้อตั๋วต่อเอง สำหรับราคาตั๋วชมฟุตบอลนั้นคนหนึ่ง หมื่นห้าพัน บาท
อืม
ครับ
คำว่าคุณสมศักดิ์ออกปากขอซื้อตั๋วต่อเองเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าคุณบุญยอดไม่ได้อธิบายว่า ออกซื้อตั๋วต่อคณะของคุณสมศักดิ์เก้าคนเนี่ย ใช้เงินในส่วนของเจ็ดล้านบาทหรือว่าเงินส่วนตัว
เออ
ก็ไม่ทราบนะฮะคณะที่เดินทางไปครั้งนี้นะครับยังมีพ็อกเก็ตมันนี่ให้อีกคนละ
ครับ
หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ
อืม
นักข่าวแต่ละคนได้นะครับ
ครับ
กินฟรีอยู่ฟรีแล้วก็มีพ็อกเก็ตมันนี่ด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ไปในช่วงปิดสมัยประชุมสภาของอังกฤษพอดีนะครับฉะนั้นก็เข้าไปในสภาอังกฤษได้แบบคณะทัวร์ ไม่ได้เป็นทางการ
ไม่เป็นทางการ
ไม่เป็นทางการนะครับแล้วก็คุณบุญยอดตั้งข้อสังเกตว่าการศึกษาดูงานที่อังกฤษทำไมต้องแยกเป็นสองคณะนายสมศักดิ์มีโปรแกรมเดียวที่ได้เจอกับสื่อมวลชนคือดูที่สถานีโทรทัศน์
ครับ
บี บี ซี และร่วมทานอาหารกับสื่อเพียงสองมื้อ
ครับ
ทางผู้ชี้แจงยังไม่มีคำอธิบายความเห็นส่วนตัวอยากเรียกร้องให้นี่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ครับ
อยากเรียกร้องให้คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตรวจสอบในประเด็นที่นายพิษพงษ์สวัสดิ์รองคณบดีคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์ไปรับงานอื่นและมีปัญหากับการเรียนการสอนการจัดตารางสอนในตอนเช้าหรือไม่
ครับ
เบื้องต้นทราบว่านายพิษได้รับงานเป็นนักวิชาการประจำสถานีโทรทัศน์ Voice ที วี ซึ่งเป็นของนายพานทองแท้ชินวัตรและได้รับค่าตอบแทนเดือนละ หนึ่งแสน บาทมีปัญหากับตารางการสอนในการจัดการสอนตอนเช้าให้กับลูกศิษย์หรือไม่
อืมครับ
นี่นะฮะทางด้านของคุณบุญยอดก็แถลงเรียกร้องให้ ให้ตรวจสอบประเด็นนี้นะครับแล้วก็ที่ประชุมได้หารือกันว่าคนที่เป็นระดับประธานสภา จำเป็นต้องเป็นตัวอย่างในทุกกรรมาธิการในการเดินทางไปต่างประเทศการเดินทางไปต่างประเทศที่เปิดสมัยประชุมเหมาะสมหรือไม่
ครับ
นะครับ ก็คือไปเนี่ยเราเปิดสมัยประชุมอยู่
ครับ
อืม
แต่ไปจะไปดูงานของเขาเนี่ยเขาปิดสมัยประชุม
อืม
นะฮะส่วนสื่อมวลชนที่ไปนั้นต้องมีการตรวจสอบด้วยว่าการไปดูงานครั้งนี้ได้กินฟรีอยู่ฟรีชมบอลฟรีพร้อมกับได้พ็อกเก็ตมันนี่อีกถือเป็นการซื้อสื่อหรือเปล่า หรือเป็นการจูงใจให้ประธานสภาได้รับความนิยมจากสื่อกลุ่มนี้ด้วยหรือไม่
อืม ครับ
คุณบุญยอดบอกนะครับ
อืม
ส่วนของอาจารย์เนี่ยนะฮะที่ไปเนี่ยคุณพิษพงษ์สวัสดิ์และอาจารย์คนอื่นเนี่ยนะครับสังคมก็สงสัยซึ่งคุณบุญยอดไม่ได้แถลงนะฮะว่าคือคณะของทางกิจการสภาหรือว่าประธานสภาที่เลือกหรือว่าคุณจักรพันธ์เลือกอาจารย์ไปเนี่ย ทำไมต้องเลือกอาจารย์ชื่อในพิษ ทำไมต้องเลือกอาจารย์วิโรจน์
เออใช่
ใช่ไหมฮะอาจารย์ในในสายของรัฐศาสตร์เนี่ยโอ้โห
เยอะมาก
เพียบ
เยอะมาก
ครับ
คือเขาสงสัยว่าทำไมทำไมถึงเลือกสองสามคนนี้
นั่นน่ะดิ
มีที่มาที่ไปยังไง
ครับ
ใช่ไหมฮะ เพราะอย่าลืมว่าไปด้วยเงินของประชาชนนะฮะ
ใช่
ก็สงสัยว่าคุณพิษพงษ์สวัสดิ์เนี่ยมีความเหมาะสมตรงไหน ไม่มีใครอธิบาย
อืม
นะฮะสื่อมวลชนด้วยสื่อมวลชนแต่ละช่องแต่ละหัวก็ไปด้วยเงินของประชาชน
ครับ
และเงินที่ติดตัวเป็นพ็อกเก็ตมันนี่ หมื่นหกพัน บาทก็เงินของพวกเรานะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเลือกกันไปยังไง
ค่าเครื่องบินค่าโรงแรมด้วยนะฮะ
เออ ทำไมทีวีช่องคุณไม่ออกตังค์ไปเอง
ใช่
ใช่ไหมทำไมหนังสือพิมพ์ของคุณไม่ออกตังค์ไปเองมาใช้เงินในส่วนของคุณสมศักดิ์ทำไม มาใช้เงินในส่วนของภาษีทำไม
ใช่ครับ
ครับ
อ่า
อ่ะคุณบรรจง
คุณบรรจง
อ่ามี ไปเรื่องอื่นบ้างนะฮะ
อ่าไปเรื่อง
ครับ
จากเรื่องของการเมืองเนี่ยนะครับมันมีกรณีร้องเรียนอยู่นะฮะที่จังหวัดกระบี่นะครับที่
อื่นบ้าง
หมู่เกาะพีพีเนี่ยนะครับมีคลินิกอยู่คลินิกหนึ่งได้รับการร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวต่างชาวต่างชาติที่ไปเที่ยวที่นั่นนะครับว่าคลินิกแห่งนี้เนี่ยเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลเนี่ยแพงหูฉี่เลย
อืม
นะฮะ เจ้าหน้าที่จาก สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคของกระบี่แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะก็ ก็ไปตรวจสอบนะฮะคลินิกนี้เนี่ยมีชื่อคลินิกว่า International เป็นห้องแถวสองชั้นนะครับ หลังจากที่ตรวจสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่า คือ ด้านหน้าคลินิกเนี่ยมีป้ายโฆษณาอยู่ สามภาษาภาษาอังกฤษภาษาจีนแล้วก็ภาษารัสเซียแล้วก็โฆษณาบอกว่ามีแพทย์คอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ว่าพอตรวจสอบดูใบอนุญาตในการเปิดคลินิกเนี่ยไม่มี ไม่ได้รับใบอนุญาตนะครับเจ้าของคลินิกเนี่ยชื่อนายแพทย์กฤษ ธิติพันธ์สกุลอายุ สามสิบหก ปีเป็นแพทย์ประจำคลินิกนะครับ ก็กำลังรักษาผู้ป่วยชาวต่างชาติอยู่นะครับ แล้วก็ ทางนายกฤษเองนายแพทย์กฤษเนี่ยนะฮะก็อ้างว่าอยู่ระหว่างการขอใบอนุญาตนะครับ ส่วนเรื่องการคิดค่าบริการแพงก็แจ้งให้กับผู้ป่วยเนี่ยทราบถึงเหตุผลแล้วที่บอกแพงเนี่ยมันแพงไงรู้ไหมฮะ คือที่ผ่านมาเนี่ยอย่างมีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ย ได้รับอุบัติเหตุตอนที่ลงเรือที่เกาะพีพีเนี่ยคือขาเนี่ยเขาบวม
ครับ
ขาบวมเสร็จปั๊บก็ไปที่คลินิกนี้ หมอก็ฉีดยาให้เข็มหนึ่งคิดค่าฉีดยาเนี่ยเข็มละ สองหมื่น บาท
โอ้โห
เข็มละนะฮะสองหมื่นแล้วก็ไม่ได้ฉีดเข็มเดียวจบนะ หมอบอกว่าต้องฉีดเช้าเข็มหนึ่งเย็นเข็มหนึ่งวันหนึ่งสองเข็ม
ก็สี่หมื่น
สี่หมื่นแล้วก็ต้องฉีดต่อเนื่องกันเจ็ดวัน
เจ็ดวันก็สี่หมื่นคูณเจ็ด
สองแสนแปด
สองแสนแปดโอ้โห
โอ้โห จากอะไรนะขาบวม
ขาบวม
โอ้โห
ไม่รู้ยาอะไร ตามข่าวไม่ได้บอกแต่ว่าโอ้โหมันแพงมากแต่นักท่องเที่ยวบอกก็ต้องยอมจ่ายยอมจ่ายเพราะว่าตัวเองก็ทำประกันอยู่นะฮะ
โอ้โห
ทีนี้มีบางคนเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า ไปทำไม้แคะหูเนี่ยติดอยู่ในรูหู
ครับ
ต้องต้องไปให้หมอออกให้
ครับ
หมอบอกคิดค่าออก หกพัน บาท
โอ้โห
แค่เอาไม้แคะหูออกจากหูเนี่ย อันนี้เป็นต้น
เออ
แล้วก็ไม่มีใบอนุญาตอันนี้ก็เลยโดนเลยฮะสั่งปิดแล้วนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อ
อืม
คือของบนเกาะเนี่ยยอมรับว่ามันแพง ของกินของใช้อะไรต่างๆเนี่ย แต่ไม่นึกว่า ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันจะแพงขนาดนี้ ก็คงจะเป็นเฉพาะคลินิกนี้แหละ
ซึ่งจริงแล้วนะ
ครับ
ถ้าคิดเขาตามเรทธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะ
ครับ
คุณหมอคนนี้อาจจะไม่ซวยถูกจับก็ได้ แต่เพราะว่าถูกตอนแรกเนี่ยเพราะว่านักท่องเที่ยวเขาไปร้องเรียนว่าคิดแพงเกินไป
เออ ใช่ อืม
พอมาจับก็ถึงได้รู้ว่าอ้าวไม่มีใบอนุญาตด้วย เลยโดนเลยใช่ไหม
เออ ใช่
ถ้าตอนแรกไม่คิดเขาแพงขนาดนี้อาจจะไม่โดนก็ได้
อืม
เอาละอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ
อ่าเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสุดท้ายครับ